ครับผมเช้านี้ก็มาซ่อมข้าวบริเวณที่มัน ไม่ค่อยขึ้นครับตามที่เราเห็นนี่แหละ เวลาที่เราหว่านข้าวเนี่ยบริเวณไหนที่ มันมีน้ำมากๆมันจะไม่ขึ้นครับ เราก็ต้องมา ถอนไอ้บริเวณที่ มันเยอะๆครับ แล้วเราก็ไปดำซ่อมบริเวณที่มันน้อยๆวันนี้ผม ซื้อ อุปกรณ์ตัวหนึ่งมานะครับเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนคลาดครับแล้วเราก็ ไปดึง บริเวณข้าวที่มันเยอะๆมาวางไว้ โอเคเลยครับ <laughs> สามารถที่จะแบบช่วยเกษตรกรได้ดีเลยครับนี่วางลงวางลงเนี่ย ทำง่ายๆ แล้วก็เร็วด้วย นี่ เอาแบบนี้เลยครับ วางลงวางลงแล้วสุดท้ายพอข้าวมันแข็ง มันก็จะตั้งตัวได้เองนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ โอเคไหมครับ เห็นแต่เขาทำ ใน YouTube ใน TikTok พอมาทำเองแล้วรู้สึกว่าโอเคครับ นี่ครับมันอาจจะไม่ได้ เป๊ะๆเหมือนกับการที่เราดำแต่ว่า มันก็จะลดระยะเวลา ของเราได้เยอะนะครับเพราะว่าสุดท้าย เวลาลากเขา เดินได้มันก็จะไปได้เองนะครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับ นี่อุปกรณ์ของเรา นี่มาด้านนี้มาด้านนี้กันนี่ คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ข้าวมันแข็งกว่านี้หน่อยครับแต่เผอิญว่า ผมอยากจะลองดูครับซื้อมาแล้ว ของใหม่ครับ อยากจะโชว์สักหน่อย <laughs> นี่ มา ดึงลงนี่ ไปดึงตรงไหนข้าวที่มัน เยอะๆครับหนาๆดึงออกมา วางลง นี่ครับแค่นี้ครับ ช่วยได้เยอะครับ กับเกษตรกรที่ ถ้าในกรณีที่เรา ก้มเราถอนเราก้มเราถอน ปัญหาที่ตามมาคือเราจะปวดหลังครับแต่ว่า พอมีตัวนี้เข้ามาปุ๊บ ใช้ได้เลยแต่เราก็ต้องไป ทำขาให้มันยาวนะครับมันจะได้ มีพื้นที่กว้างๆนะครับเป็นยังไงครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่ข้าวของผมมันยังอ่อนอยู่นะครับจริงๆเขาต้องรอให้มันแข็งแต่ผมก็อยากจะลองดูครับสุดท้ายแล้ว ถือว่าใช้ได้ครับผมโอเค ลองไปหาลองไป ซื้อกันใช้ดูครับเหลืออีกฝั่งนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำนี่ ลองดูอีกทีเนาะมาดูฝั่งนี้กันนะครับ เอาแบบช้าๆแล้วกันนะครับเราไม่ได้รีบ ดึงมา จิ้มบริเวณที่หนาๆครับ แล้วก็มาวางลงแค่นี้ครับไม่ได้มีอะไรมากมาย ไปเลือกดูบริเวณที่หนาๆ แล้วก็มาวางลง แค่นี้เองครับ โอเคครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ลองดูครับเวลาเราดึงขึ้นมานะครับ เนี่ยสิ่งที่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ถัดจากนั้นเราก็วางลงครับ วางลงธรรมดา แล้วก็ดึงขึ้น ครับมันก็จะ อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับแค่นั้นเอง โอเคครับผมสวัสดียามเช้าๆเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆครับนิดๆหน่อยๆครับโอเคครับ